มากันแล้วครับทุกคนกับ Limited Item ตัวใหม่ ซึ่งตัวนี้จะเป็นหมวกปิรันย่าสุดโหดนะครับ และตัว Limited ตัวนี้จะมีชื่อว่า Shadow Pirana Hood ใส่ไปแล้วจะเป็นหัวปลาคุมเราแบบนี้เลย นี่และหน้าเราจะอยู่ด้านในฟันนะ และวิธีรับไอเทมชิ้นนี้นะครับ ให้เพื่อนๆทุกคนเนี่ยมาที่แมป Weapon Fighting Simulator มาดูขั้นตอนการทำเลยครับ เข้าไปคลิกที่รูปปลาปิรันย่าตรงนี้นะครับ กับ Free UGC ไอเทมตัวนี้จะแจกทั้งหมด 4,000 ชิ้นนะทุกคน โดยที่เราจะได้รับจากการสุ่มวงล้อนั่นเองสำหรับการรับสิทธิ์ในการสุ่มวงล้อเนี่ยจะมีอยู่ 3 แบบด้วยกัน คือเล่นในแมปนี้จนครบ 10 นาที เปิดก้อนหินจนครบ 200 ก้อน ก้อนหินก็คือเหมือนไข่สุ่มอาวุธนะครับทุกคน และกำจัด monster จำนวน 50 ตัวด้วยกัน เรามาดูวิธีการทำกันครับ โดยการสุ่มอาวุธนะครับจะเป็นก้อนหินอยู่บริเวณนี้เลย ให้เรานำตัวคริสตัลสีฟ้าเนี่ยมาสุ่มได้เลยนะครับ ซึ่งคริสตัลตัวเนี้ยเราจะได้จากการฆ่า monster นั่นเอง และกด auto สุ่มไปเลยครับทุกคน ตรงนี้จะได้อาวุธมาให้เราเรื่อยๆนะ และการกำจัด monster 50 ตัวนะครับ พวกเหล่า monster เนี่ยจะอยู่ตรงลานประลองตรงนี้ ให้ทุกคนเนี่ยแตะไปและโจมตีได้เลยนะ อาวุธของเราก็จะวิ่งเข้าไปโจมตีเรื่อยๆนะครับทุกคน สู้จนกว่าจะครบ 50 ชิ้นนั่นเอง และเมื่อฆ่าเรียบร้อยนะครับ เราจะได้คริสตัลสีฟ้าไปสุ่มก้อนหินด้วย และเมื่อทุกคนทำตามเงื่อนไขครบแล้วนะครับ ให้เคลมเพื่อรับสิทธิ์ในการสุ่มได้เลย และทุกครั้งที่เคลมนะครับจำนวนการทำ quest ในครั้งต่อไปเนี่ยก็จะเพิ่มมากขึ้นด้วย จากเปิด 200 ก็เป็น 500 นะครับ แล้วตอนนี้ก็เพิ่มเป็นค่า monster จำนวน 200 ตัว ตอนนี้เรามีอยู่ 4 สิทธิ์นะครับ ลองมาสุ่มดูกันครับว่าจะได้หรือเปล่า ไป โอ้โห ได้ค้อนทอ ได้เป็นไม้นะครับ โอ้โห ได้ยินยาง หมด <laughs> อันนี้เฉียดไปอันเดียวเองจะได้หมวกปิรันย่าแล้ว เพื่อนๆก็ลองมาลุ้นดวงกันดูนะครับ เผื่อว่าจะได้เจ้าหมวก Shadow Piranha ตัวนี้ไปใส่กัน แล้วเรากลับมาพบกันใหม่ในคลิปต่อไปนะครับทุกคน บ๊ายบายจ้า